สวัสดีค่ะเราจะมารีวิวชักกุชี่กันนะคะชักกุชี่อันแรกทำเองนะคะเพิ่งทำไปเมื่อกี้ อย่างที่สองก็จะเป็นชักกุชี่ที่เพิ่ง ซื้อมาจากร้านนั้นนะคะ แต่ว่ามันแฟบแล้วนะคะเพราะว่าเล่นเยอะเกินไปแล้วก็หน้าน้องหาย อันต่อไปก็ชักกุชี่ทำเองเหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่สโลนะ แล้วชากุชี่ก็ทำเองเหมือนกันแต่สโลมาก คือติดเทปดีแต่อันนี้ทำที่ร้านมานะไม่ได้ใส่เหมือนอันอื่นจะไม่สโลมันจะแข็งโป๊ะเลย แล้วก็ชากุชี่ทำเองนะคะ จะสโลมาก แล้วก็ชากุชี่ทำเอง มีทำเองเยอะมาก อันนี้มันจะขาดหน่อยนะคะเพราะว่าแอบดึง เพราะว่า พอใจเพื่อนเรานะคะขี้เหร่มากเลยแล้วไม่สวยมากนะคะแต่ เขาสวยนะคะตอนเนี้ย แต่ตอนก่อนไม่สวยเพราะว่าเขายิ้มแปลกๆหน่อยเนาะ แต่อย่าไปบอกเพื่อนฉันนะคะ นะนะนะ สองอันนี้ เดี๋ยว ต่อไปก็จะเป็นสกุชี่ที่พี่ทำให้แต่ว่ามันยัดเข้าไปแล้วคือไม่อยากเอาออกมาบ๊ายบายค่ะค่อยเจอกันที่ YouTube